สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับวิชา Exercise for Health นะคะเกี่ยวกับการเก็บรอบนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้อง น้องเลือกเรียน Exercise for Health วิชาอะไรคะ
แอโรบิก
แอโรบิกนะน้องรู้สึกไงกับการวิ่งเก็บรอบของวิชา Exercise for Health
ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ว่าขี้เกียจเก็บ
แต่ว่าเขาทำมาเพื่อให้นิสิตปีหนึ่ง ออกกำลังกายนะ
แต่ก็รู้สึกว่า เหนื่อยเหนื่อยแบบ หายเหนื่อยมากขึ้นนะเพราะว่าแบบ มันช่วยให้สุขภาพดีขึ้นด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ อืม แล้วน้องคิดว่าน้องจะออกต่อไปไหม ถ้าจบจากวิชาเรียนนี้แล้วอะ
ก็คิดค่ะคิดว่าตอนเรียนก็น่าจะมาช่วยแอโรบิกหรือไม่ก็
โอเคค่ะขอบคุณมากสำหรับความคิดเห็นนะคะ เราได้ฟังความคิดเห็นของน้องผู้หญิงไปแล้ว ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นของน้องผู้ชายบ้าง จากวิชา Exercise for Health ที่เขาบอกว่าให้วิ่งเก็บรอบ100 รอบ ตอนแรกน้องรู้สึก
ฟังแล้วก็เหนื่อยพี่
ฟังแล้วก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยตั้ง100 รอบ
แล้วจาก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของวิชานี้แล้ว พอได้วิ่งครบแล้วรู้สึกไง
ครบเมื่อกี้เหนื่อยแต่ก็ดีใจที่ได้ครบ
เหนื่อยเนาะครบหรือเปล่า F หรือเปล่า
ครบครับ ไม่มีไม่รู้
ไม่รู้นะว่า F หรือเปล่าแต่รู้ว่า
แต่รู้ ว่าครบแล้วก็ภูมิใจ
โอเคโอเคภูมิใจครบแล้ว แต่เรียนไม่ให้เข้าเรียน
อ่ะอันนี้ก็อีกเรื่อง
อีกเรื่องโอเคค่ะ พี่ขอบคุณมากที่เสียสละเวลามีค่ามาก
มีค่ามากไปเล่นเกมต่อ
ให้สำหรับพี่นะ โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ